สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเดะมีเลขเด็ด ให้พี่น้องชาว YouTube ได้ลองดูข้อมูลคร่าวๆก่อนการตัดสินใจนะครับ ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ครับ ลุ้นเป็นเศรษฐีใหม่ร่วมกันนะครับ จะนำเสนอเลขแรก ชุดแรกมาจากข่าวผู้ป่วยโคม่านาน 14 วันนะครับ จนญาติจองวัดแล้ว แล้วก็ฟื้นขึ้นมาราวปาฏิหาริย์ ญาตินำโลงศพนะเตรียมไว้ไปมอบให้วัด ก็เลขโลงศพนั้นก็คือ 345 นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู ส่วนอีกเลขชุดหนึ่ง ก็คือ ผู้ที่ถูกรางวัลที่2ไม่ใช่สิ ผู้ที่ถูกรางวัล2งวดติดกัน ก็ได้ไปขอปู่นาคราชย่านาคีนะครับ เซ่นไหว้แล้วก็จุดธูปเสี่ยง 145 คือเลขที่เขาได้มานะครับ ณ วัดศรีทรงธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีคนโชคดีเดินทางไปแก้บนไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ หลังโชคดีรับทรัพย์ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ในการจุดประทัดหมื่นนัดเนี่ยส่องตัวเลขหางประทัด 25422 ด้านไอ้ไข่วัดโสมนัสตุ้มท่า ก็เป็นการจุดประทัดเซ่นไหว้ พร้อมส่องขันน้ำมนต์ก็ได้ 03 15 34 69 238 068 685 และตะเคียนทองสองพี่น้องจังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านไปกราบไหว้ก็ได้ 45 มา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงณตอนนี้ ขอให้งวดต่อไปจงมีแต่ความโชคดีในทุกทุกท่านเถิด ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชื่นชอบกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ